เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
เข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการค่ะกับการเดินหน้ายื่นขอประกันตัวแนวร่วมคนเสื้อแดงทั่วประเทศจำนวน 132 คนของแกนนำแนวร่วมประชาธิปไตยขับไล่เผด็จการแห่งชาติหรือนปช. และสสพรรคเพื่อไทยบางส่วนด้วยข้ออ้างว่าคืนความเป็นธรรมให้กับผู้ชุมนุมนั้นก็ยังคงต้องมาพิจารณากันโดยละเอียดค่ะว่าสำหรับแนวร่วมคนเสื้อแดงที่ได้รับการประกันตัวมาก่อนหน้านี้และที่กำลังเตรียมยื่นประกันตัวนั้นมีนัยยะแฝงเร้นอย่างไร เมื่อวันที่ 19 สิงหาคมที่ผ่านมาศาลอาญากรุงเทพใต้มีคำสั่งยกคำร้องให้การประกันตัวคนเสื้อแดงจำนวน 8 คนประกอบด้วย 1. นายสายชนแพรบัวอายุ 29 ปีชาวจังหวัดชัยนาทซึ่งเป็นกาดนปช.และ 2 นายพินิจจันนรงค์อายุ 27 ปีจำเลยที่ 1 และ 2 ผู้ต้องสงสัยว่าอยู่ในกลุ่มชายฉกรรจ์ที่ลงมือเผาเซ็นทรัลเวิลด์ ซึ่งมีหลักฐานวัตถุพยานชัดเจนจากการสอบสวนของอัยการเมื่อเวลา 9 นาฬิกาของวันที่ 12 กรกฎาคมที่ผ่านมา โดยอัยการได้นำเจ้าหน้าที่ประจำห้องปฏิบัติการกล้องวงจรปิดหรือ CCTV ชั้นใต้ดินห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเวิลด์ขึ้นเบิกความเป็นพยานด้วยการนำภาพที่บันทึกจากกล้อง CCTV 6 จุดภายในอาคารมาอธิบายว่า มีชายฉกรรจ์ใช้ผ้าปิดบังใบหน้าประมาณ 10-20 คนบางคนมีผ้าพันคอสีเขียวเป็นสัญลักษณ์อยู่ภายในอาคารและพยายามจะหาเชื้อเพลิงเพื่อวางเพลิง ทั้งที่ช่วงก่อเหตุเจ้าหน้าที่พยายามเจรจากับคนกลุ่มดังกล่าวแต่ไม่สามารถยับยั้งแผนการวางเพลิงของชายฉกรรจ์กลุ่มนี้ได้ โดยการขึ้นศาลครั้งนี้อัยการฝ่ายคดีพิเศษ 4 เป็นโจทยื่นฟ้องนายสายชนแพรบัวอายุ 29 ปีชาวจังหวัดชัยนาทซึ่งเป็นกาดนปช.และนายพินิจจันนรงค์อายุ 27 ปี จำเลยที่ 1 และ 2 ผู้ต้องสงสัยว่าอยู่ในกลุ่มชายฉกรรจ์ที่ลงมือเผาเซ็นทรัลเวิลด์ ซึ่งสอดคล้องกับบทสัมภาษณ์ของนายไพวันรุนนอกรปภ.เซ็นทรัลเวิลด์ที่เคยเล่าถึงนาทีชีวิตเอาไว้อย่างน่าตื่นเต้นว่า เขาสวมชุดดำปิดหน้าพกผ้าพันคอสัญลักษณ์เสื้อแดงมือถือปืนอาก้าพกระเบิด มีการยิงขู่ไล่ยิงใส่ผมพวกเขาต้องการไปวางเพลิง มันเห็นพวกผมออกมาก็ใช้ปืนยิงผมต้องวิ่งลงไปชั้นใต้ดินมันก็วิ่งตามแล้วมีเสียงปืนดังขึ้นผมต้องหลบตัวข้างผนังตึกติดกับทางลงบันไดถ้าโผล่ออกไปตอนนั้นโดนยิงหัวแน่ แต่ไม่ใช่หนีอย่างเดียวนะเรารอเวลาเป็นของเราเพื่อเข้าชาร์จด้วย ส่วนอีก 6 คนที่ไม่ได้รับการประกันตัวคือนายวิสิทธิ์แก้วกล้า นายคมสันสุดจันหาม นายอาทิตย์เบ้าสุวรรณ นายพรชัยโลหิตดี นายยุทธชัยศรีน้อย และนายเจียมทองมาก โดยศาลพิเคราะห์แล้วเห็นว่าจำเลยทั้ง 8 คนมีพฤติกรรมที่อุกอาจ ไม่เกรงกลัวต่อกฎหมาย หากได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวอาจหลบหนี และไม่มีเหตุเปลี่ยนแปลงคำสั่งเดิม จึงมีคำสั่งยกคำร้อง ขณะที่ทางด้านของแกนนำนปชนั้นก็มีความพยายามเดินหน้าช่วยเหลือในการปล่อยแนวร่วมเหล่านี้ออกมาอย่างต่อเนื่อง โดยในวันอังคารที่ 23 สิงหาคมนี้ จะยื่นขอประกันเพิ่มอีก 3 รายคือ นางนฤมลวรุณรุ่งโรจน์ นายสุรชัยหรือปลานินโสภา และนายชาตรีหรือหนูศรีจินดา ในคดีร่วมกันและสนับสนุนในการใช้อาวุธสงครามยิงเฮลิคอปเตอร์ ประกอบกับถ้าพิจารณาถึงรายชื่อของแนวร่วมคนเสื้อแดงที่ได้รับการประกันตัวไปก่อนหน้านี้จำนวน 12 ราย คือนายสุขเสกหรือสุขพลตื้อ นายจรัญลอยพูน 3 นายอำนาจอินทโชติ 4 นายชยุทธไหลเจริญ 5 นายสมบัติมากทอง 6 นายสุรชัยหรือหรั่งเทวรัตน์ 7 นายระชดหรือกบวงยอด 8 นายยงยุทธท้วมมี 9 นายเจมส์สิงห์สิทธิ์ 10 นายมานพชาญช่างทอง 11 นายสมพงษ์บังชมหรือสมิงดำ และ 12 นายอารามแสงอรุณ ซึ่งทั้ง 12 รายชื่อนี้ล้วนเป็นกลุ่มคนชุดดำที่ทางด้านของนปช.ได้เดินหน้าขอประกันตัวไปก่อนหน้านี้ไปสักพักหนึ่งแล้ว ขณะที่นายวันลบพิธีพรหมแนวร่วมกลุ่มรักเชียงใหม่ 51 และ10 ตำรวจตรีบัณฑิตสิทธิทุมแนวร่วมคนชุดดำที่ออกปฏิบัติการก่อเหตุยิงสถานที่ต่างๆก็ยังคงไม่ได้รับการประกันตัวออกมาในขณะนี้ และใบหน้าของคนชุดดำเหล่านี้เมื่อนำไปเปรียบเทียบกับภาพถ่ายกองกำลังพระเจ้าตากของเสแดงที่ถ่ายเอาไว้เมื่อปี 2552 ก็พบว่าส่วนใหญ่เป็นคนคนเดียวกันที่ทำการฝึกฝนการใช้อาวุธมาอย่างต่อเนื่อง และเมื่อมีความชำนาญจึงออกตระเวนก่อเหตุตามสถานที่ต่างๆ อาทิ นายวันลบพิธีพรหมผู้ต้องหากลุ่มกาดรักเชียงใหม่ 51 ถูกจับได้แล้ว และที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งกับภาพรถตู้ส่งกำลังคนชุดดำเข้าไปปฏิบัติการในคืนวันที่ 10 เมษายน 2553 ถูกบันทึกเอาไว้ได้จากกล้องวงจรปิดเมื่อเวลา 20:19 นาที ภาพที่เห็นยืนยันได้เป็นอย่างดีว่ารถตู้คันดังกล่าวถูกลำเลียงคนชุดดำเข้ามาในพื้นที่สี่แยกคอกวัวซึ่งมีตราสัญลักษณ์ของกาดนปช.ชัดเจน หลังจากคนชุดดำเหล่านี้ปฏิบัติการโจมตีทหารและผู้ชุมนุมจนเสร็จสิ้นตามแผนในเวลา 21:01 น.ก็มีการขนชายชุดดำหลบหนีออกจากพื้นที่ และความน่าสนใจอยู่ตรงที่คนขับรถตู้คนนี้ก็คือนายธนเดชเอกอภิวัฒน์เพราะในเวลาต่อมาเมื่อช่วงเดือนพฤศจิกายน 2553 แม่ของนายธนเดชถึงแก่กรรมและถูกนำศพ ไปบำเพ็ญกุศลที่วัดซึ่งปรากฏพวงหรีดที่มีรายชื่อของแกนนำนปช.และผู้สมัครสสของพรรคเพื่อไทยหลายคนในงานศพ ก็น่าพิจารณาว่าแกนนำนปช.เหล่านี้ไปมีความรู้จักถึงขนาดส่งพวงหรีดร่วมแสดงความเสียใจกับคนขับรถรับส่งคนชุดดำได้อย่างไร โดยเฉพาะนายจักรภพเพ็ญแขที่หลบหนีคดีอยู่ต่างประเทศตั้งแต่ปี 2552 ก็ยังอุตส่าห์ส่งพวงหรีดมาแสดงความเสียใจกันเลยทีเดียว แสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์กับผู้ต้องหาที่ต้องอยู่ในระดับลึกซึ้งแน่ๆและที่น่าสนใจว่าคำพูดของนายอริสมันพงษ์เรืองรองเมื่อวันที่ 29 มกราคม 2553 ที่บอกว่ามีกองกำลังไม่ทราบฝ่ายเขาพร้อมสนับสนุนคนเสื้อแดงนั้นใช่คนกลุ่มเดียวกันนี้ซึ่งมีความรู้จักกันเป็นอย่างดีใช่หรือไม่
พี่น้องผมขอบอกข่าวดีว่า เดิมทีนั้นคนเสื้อแดงมีแค่เพียงพรรคการเมืองและมวลชนเท่านั้น แต่วันนี้ แก้วอีกประการหนึ่งที่เรารอนั่นก็คือกองกำลังไม่ทราบฝ่ายเขาพร้อมสนับสนุนปกป้องคนเสื้อแดง และพร้อม ที่จะเป็นปริปักษ์กับกองทัพถ้ากองทัพทำร้ายประชาชน
และหากย้อนกลับไปดูคดีการก่อเหตุของ 14 ชุดดำที่ปฏิบัติการตั้งแต่ปี 2553 เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันนั้นก็ล้วนเป็นเหตุการณ์ที่ก่อเหตุโดยใช้อาวุธสงครามแทบทั้งสิ้น วันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2553 เวลา 21:20 น.คนร้ายนำลูกระเบิดแบบ M76 ขว้างเข้าไปยังธนาคารกรุงเทพสาขาพระราม 2 แต่ระเบิดไม่ทำงาน วันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2553 เวลา 23:30 น.คนร้ายนำระเบิดไม่ทราบชนิดขว้างเข้าไปยังธนาคารกรุงเทพสาขาพระประแดงทำให้กระจกธนาคารได้รับความเสียหาย วันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2553 เวลา 24:30 น.พบลูกระเบิดแบบ M67 ขว้างเข้าไปที่ธนาคารกรุงเทพสาขาศรีนครินทร์เจ้าหน้าที่เก็บกู้ไว้ได้ วันที่ 20 มีนาคม 2553 เวลา 22:40 น.คนร้ายยิงจรวด RPG ใส่กระทรวงกลาโหมทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บ 2 คน พบผู้ต้องสงสัยพร้อมอาวุธ ตำรวจออกหมายจับ 10 ตำรวจตรีบัณฑิตสิทธิทุม ตำรวจตระเวนชายแดนเก่าในพื้นที่จังหวัดสระแก้ว วันที่ 27 มีนาคม 2553 เวลา 18:49 นาทีเหตุระเบิดที่สถานีโทรทัศน์กองทัพบกช่อง 5 ริมถนนพหลโยธิน กรุงเทพมหานคร แรงระเบิดทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บ 5 ราย พลเรือน 3 ราย และทหารที่เข้าเวรยามอยู่ 2 ราย วันที่ 30 มีนาคม 2553 เวลา 19:51 นาทีเหตุระเบิดที่มูลนิธิรัฐบุรุษ พลเอกเปรม ติณสูลานนท์ ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษ ไม่มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต วันที่ 22 มิถุนายน 2553 เวลา 10:45 นาทีเหตุระเบิดซอยพหลโยธิน 43 ด้านข้างที่ทำการพรรคภูมิใจไทย ซึ่งเป็นบริเวณที่มีร้านอาหารตามสั่ง ติดกับประตูทางเข้าออกของผู้บริหารระดับสูง มีผู้ได้รับบาดเจ็บ 1 ราย วันที่ 25 กรกฎาคม 2553 เวลา 17:51 นาทีได้เกิดเหตุระเบิดบริเวณป้ายรถเมล์หน้าห้างสรรพสินค้าบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์สาขาราชดำริ เป็นเหตุทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บ 9 คน ถูกนำส่งโรงพยาบาลตำรวจ โรงพยาบาลจุฬาและโรงพยาบาลหัวเฉียว มีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัส 1 ราย วันที่ 30 กรกฎาคม 2553 เวลา 1:20 นาทีเกิดเหตุระเบิดที่บริเวณหน้าบ้านเลขที่ 27/15 ตรงข้ามกับ King Power ซอยรางน้ำ แขวงถนนพญาไทเขตราชเทวี มีผู้ได้รับบาดเจ็บ 1 ราย วันที่ 26 สิงหาคม 2553 เวลา 23 นาฬิกา เกิดเหตุระเบิดขึ้นบริเวณป้อมยาม ทางเข้าที่จอดรถ King Power ด้านถนนพญาไทเยื้องราชวิถีซอย 7 แขวงทุ่งพญาไทเขตราชเทวี กรุงเทพมหานคร แรงระเบิดส่งผลให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บ 1 ราย